อุบัติเหตุ
อืม
เสาบ้านจันทร์ทับแม่ เสีย1คน คนยกปั้นจันก็จังหวะเสาปั้นจันขึ้นพอดี
ครับ
ก็เลยหล่นลงมาทับลูกอีก1คน มึงกลัวมึงก็ออกไปถ้ามึงไม่กลัวมึงก็อยู่กับกูนี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับผมอาจารย์โค้ก
สวัสดีครับผมอาจารย์เหม่ง
พบกับเราสองคนนะครับกับรายการ
สัมผัสหลอน
กาลครั้งหนึ่ง
ครับผม
วันนี้อาจารย์เหม่ง
ครับผม
เรามาแบบใหม่ในรูปแบบใหม่ในการที่ขอเชิญแขกรับเชิญมายืนกับเรา
ใช่
เพื่อมาฟังว่าสถานที่ที่เรายืนเนี่ยความเป็นมายังไง
มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นใครฮะ
โอ้โหตอนนี้เป็นกระแสกำลังมาแรงมากนะครับคนนี้ FC เรียกร้องมาทั้งช่องกาลครั้งหนึ่งทั้งช่องเมงปากดำแล้ววันนี้นะครับเขามาแล้วในสัมผัสหลอนกาลครั้งหนึ่งครับผม
ผมต้องบอกก่อนว่าคนนี้เคยเป็นอดีตนักโทษ
ครับ
ซึ่งตัดสินมาทั้งหมด
159 ปี เพิ่งปล่อยออกมาหมาดๆเลยคุณโค้กกลิ่นคุกยังไม่จางเลยเราลากมาออกรายการนี้เลย
ประสบการณ์นี่ไม่ต้องถามว่า
เพราะว่าคนคนนี้เขาอยู่กับการทรงมาตั้งแต่เด็กเขาอยู่กับร่างทรงมาตั้งแต่เด็ก
ก็คือสัมผัสเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วโอ้
ใช่อยู่กับม้าทรงมาตั้งแต่เกิดเลย
ขอเชิญเลยดีกว่าฮะ
ครับผมเดี๋ยวไปเจอกับเขาเลยครับโอ๊ตคอไลน์ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับผมนี่นะนี่
มาแล้วครับโอ๊ตคอไลน์
โอ๊ตคอลายหรือโอ๊ต
ครับโอ๊ตสระบุรี
สระบุรี นี่นะฮะ ออกมาทั้งหมด กี่วันแล้ว
1 เดือน
1 เดือน
1 เดือน
โอ้โห
โอ้ออกมามันมาเลย1 เดือน1 เดือนก็มารายการเราเลยนะ
ใช่
ต้องจัดหน่อยเพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่กับผมได้ข่าวว่าอยู่กับเกี่ยวกับร่างทรงมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เห็นอาจารย์เหม่งบอก
ศาลเจ้าศาลเจ้า
ศาลเจ้า
ทีนั้นเราก็ต้อง คุกคีอยู่กับเรื่องพวกนี้มาบ้างตั้งแต่เด็กโดยส่วนตัวแล้วโอ๊ตนี่คือว่าเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมหรือกลัวเรื่องพวกนี้ไหมเรื่องวิญญาณเรื่องหลอนๆเรื่องผี
เมื่อก่อนไม่เชื่อก็ไม่กลัวนะ
ครับ
แต่พอมาเจอกับตัวเองก็เชื่อแล้วก็กลัวเลย
ก็แสดงว่า
เชื่อเชื่อ
โอ๊ตบอกว่าเจอกับตัวเองมาแล้วโอ้โหเอาละฮะวันนี้เรื่องเล่าสัมผัสหลอนประสบการณ์ของแขกรับเชิญของเราต้องน่ากลัวแน่นอน
เจอกับตัวเองครับ
ครับผม
แต่วันนี้เรายืนอยู่ที่ไหนครับอาจารย์เหม่ง
โอ้โหเป็นสถานที่ที่แบบว่า มันแบบว่าปรักหักพังแล้วมีการก่อสร้างทิ้งไว้
แต่รอบๆบริเวณนี้นะ หมู่บ้านใหม่ขึ้นหมดเลย
ขึ้นหมดแล้วครับ
คือล้อมรอบพื้นที่ที่เรายืนอยู่เพราะอะไรทำไมพื้นที่นี้ยังไม่มีบ้านขึ้นทั้งๆที่อยู่ในหมู่บ้าน
ใช่ ครับผมมีคำตอบให้แต่ว่าเอาคนแถวเนี้ย ที่เขาเคยดูแลอยู่แถวเนี้ยมาถ่ายทอดให้ FC ฟังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
ซึ่งแต่ก่อนเขาทำงานอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้คือเขาได้ออกไปแล้ว
ใช่ ออกไปแล้วครับ
เพราะเหตุการณ์แบบนี้
ใช่
อ่ะเดี๋ยวขอเชิญเขาดีกว่าครับให้เขามาเล่าว่าตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
เชิญครับผม สวัสดีครับพี่ต้อม
สวัสดีครับ
ครับผม
นี่นะพี่ต้อม ต้องให้พี่ต้อมพูดถึงเหตุการณ์ที่เรายืนอยู่ในสถานที่อย่างเงี้ยที่พี่ต้อมเคยบอกว่าพี่ต้อมเคยทำงานอยู่ที่นี่แต่ตอนนี้พี่ต้อมได้ออกไปแล้ว
ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
คือณขอเข้าความไปประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับแต่ก่อนที่ผมมาเป็นทำงานดูแลอยู่ในแถวๆนี้นะครับชาวบ้านแถวนี้เล่าให้ฟังว่าณสถานที่นี้เคยมีการก่อสร้างแล้วได้เกิดมีอุบัติเหตุ
ครับผม อืม
เสาบ้านจันทร์ทับแม่ เสีย1คนแล้วลูกจะเข้าไปดูแม่ก็เลยโดนบ้านจันทร์ทับอีก1คน
อือหือ
เดี๋ยวก่อนนะเสาปั้นจัน
ใช่ครับเสาบ้านจันทร์เสา
ใช่ไหมเสาปั้นจันที่คือเขา
ใช่ เสาตอกเสาเข็มครับ
ตอกเสาเข็มถูกไหมได้หล่นทับ
ใช่ครับ ใช่หล่นทับแม่ก่อน
แม่
แล้วลูกเห็นแม่ว่าแม่ได้ยินเสียงแม่ร้อง
ครับ
ลูกก็เลยวิ่งไปดู
ครับ
แล้วจังหวะคนยกปั้นจันก็จังหวะเสาปั้นจันขึ้นพอดี
ครับ
ก็เลยหล่นลงมาทับลูกอีก1คน
อีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ2รอบ
โอ้โห ผมขนลุกเลย
แล้วณที่ผมดูแลอยู่บริเวณนี้มีอยู่คืนหนึ่ง
ครับ
ผมได้เข้ามาตรวจบริเวณนี้ผมก็
ได้เข้ามาตรวจบริเวณนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเขาเป็น ผู้เขาเรียกรปภ.
รักษาความปลอดภัยครับผมสมัยก่อนพี่เขาเป็น
รักษาความปลอดภัย ของหมู่บ้านนี้พื้นที่นี้โอเคครับ
โดยความส่วนตัว <coughs> ความเชื่อผมไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับมาก่อนเลยพอผมเดินเข้ามาตรวจก้าวแรกผมก็รู้สึกว่าวิววิวแล้วผมก็เดินไปที่ริมกำแพง
คือต้องบอกก่อนว่าตรงนี้มันปิดตายถูกไหมฮะ
ใช่ครับปิดตายเลย
คือต้องรปภ.นั้นถึงจะเข้ามาได้
ใช่ใช่บุคคลภายนอกเข้าไม่ได้เลยครับพอผมเข้ามาปุ๊บผมก็เดินไปที่ริมกำแพงผมก็ได้ไปปัสสาวะเสร็จแล้วผมก็ไม่ได้ยกมือขอขมาณสถานที่นี้
อื ม อืม
ครับ
ผมก็พอปัสสาวะเสร็จผมก็เดินมาท้าทายคือความที่เราไม่ได้เชื่อเรื่องลี้ลับเราก็เลยไม่ได้กลัวกับเรื่องนี้เรา
แต่ทำไมอ่ะถึงขนาดว่าเราต้องท้าทายอ่ะ
ก็
อืม
เพราะว่า
คือหนึ่งมีคนชาวบ้านบอกว่ามีแม่และลูกเสียชีวิตตายโหงค่อนข้างที่จะแรงเราก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เราก็อยากจะรู้ว่ามันแรงขนาดไหน
ครับ
เราก็ได้ตะโกนท้าไปว่าถ้าสถานนี้มีผีแม่และลูกให้ออกมาหาผมณตอนนี้เลย
อืม พูดแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ย
ใช่ครับ
นี่อย่างนี้คือท้าทายนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงฮะ
แล้วเสร็จใช่ไหมผมก็เดินไปที่บริเวณริมกำแพง
ก็คือตรวจปกติ
ตรวจปกติเอาไฟฉายส่องก็ไม่เห็นอะไรแล้วก็กำลังจะเดินออกแล้วพอดีมีได้ยินเสียงเด็กหัวเราะแล้วก็วิ่ง
ครับ
อืม
ข้ามไปข้ามมามันเป็นแต่ก่อนนะสถานที่เนี้ยเป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์วัสดุก่อสร้าง
ก่อสร้าง
โอ
ใช่
อุปกรณ์ก่อส้ร้าง
แล้วก็ใช่
ก็คือว่าถึงไง
ใช่ใช่ห้าม
ใช่
คือกลัวอุปกรณ์หาย
เข้าเลย หาย
ใช่
หรือว่าใครมาเอาไป
แล้วมันก็มีถังน้ำใบใหญ่อยู่2ใบวางคู่กันผมก็เห็นส่องไฟไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ <laughs> ประมาณ3ครั้ง <laughs> เราก็ไปส่องดูแล้วเราก็พูดอีกขึ้นว่าจะไปนอนก็ไปนอนเลยไม่ต้องมาหัวเราะหรอกออกมาก็ออกมาเลย
เราไป
ท้าทาย
ใช่
ท้าทายเขา
เข้าไปอีก
ใช่ใช่
แบบนั้นน่ะ
แล้วพอผมเดินไปดูปุ๊บคือเครื่องปั๊มน้ำอ่ะมันค่อนข้างที่จะหนักคนเดียวยกไม่ไหวอยู่แล้วอยู่ดีเครื่องปั๊มน้ำก็หล่นลงมาโครม
อืม
สองตัว
มันวางอยู่ตรงไหนฮะเครื่องปั๊มน้ำ
วางอยู่ถังอะนอนอยู่เครื่องปั๊มน้ำวางอยู่ข้างบนถังสองตัว
ครับ อืม ครับ
คือรอการที่จะรอที่ผู้ดูแลจะเอามาไปติด
ต่อให้ลมแรงยังไงก็พัดไม่มีหล่นแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
โอ
เพราะมันหนักมาก้
แล้ว
ใช่
ปั๊มน้ำเนี่ยหนัก
ฐานนี่คือว่ามันหนาแน่นหนามากใช่ไหม
ใช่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 ครับแล้ว
มันไม่สามารถที่จะล้มมาเองได้
ใช่พอล้มเสร็จผมก็รู้สึกว่าใจไม่ค่อยดีแล้วเครื่องปั๊มน้ำหล่นมาเสร็จผมก็เดินกลับหลังไปอีกทีได้ยินเสียงพูดข้างหูว่ามึงเข้ามายุ่งกับลูกกูทำไม
มึงเข้ามายุ่งกับลูกกูทำไม
เป็นเสียงผู้หญิงแบบเสียงแบบแผ่วมากแล้วผมก็เดินไปดูก็เห็นเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งหน้าไม่เห็นเห็นแต่ใส่ชุดขาวแล้วก็ปิดผม
ผมปิดอยู่
ผมปิดหน้าแล้วผมก็เดินไปส่องไฟก็ไม่เห็นคนแล้วผมก็เดินย้อนกลับมาเหมือนมีคนมาดึงชายเสื้อ
รู้สึกได้เลยเหรอ
รู้สึก ไม่เสื้อมันยืดเลยครับ
เฮ้ย
ใช่ใช่พอมีคนดึงชายเสื้อเสร็จแล้วผมก็จะเดินกำลังจะเดินก็เดิน
ผมขนลุกทั้งตัวเลยดีกว่าตอนนี้
กำลังจะเดินย้อนออกมาประตูแล้วก็ได้ยินเสียงว่าไหนว่าแน่จริงไงทำไมรีบออกไปล่ะ
เข้าหูอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
เหมือนเขาสื่อสารกับเราเลย
ใช่
ใช่ใช่ครับ
นะเราท้าทายเขานะ
ใช่ใช่เขาพยายามจะให้เรารู้ว่าเขาอยู่กับเราตอนนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่แล้ว
กูมาแล้วนะ
พอผมจะเดินออกปุ๊บผมก็เดินเอาไฟฉายส่องรอบๆที่เก็บของวัสดุก่อสร้าง
ครับ
ก็ไม่มีใครแต่ว่ามีได้ยินเสียงตะโกนออกมาว่ามึงกลัวมึงก็ออกไปถ้ามึงไม่กลัวมึงก็อยู่กับกูนี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรลั่นวะ
เสียงสังกะสีลั่น เรื่องจริง เอาเป็นว่าเอาพอแค่นี้ว่ะเดี๋ยวขอให้พี่ต้อมพาไปดูสถานที่ที่ปั้นจั่นตรงนั้นน่ะมันล้มทับได้ไหม
ครับ
ได้ครับ
ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่ะไปนะฮะเดี๋ยวทีมงานขอไฟฉาย
ไปกัน
เพชรไม่ใช่
นะขอไฟฉายนะฮะ เอาเริ่มตั้งแต่เริ่มที่เล่าเรื่องว่าไปยืนเยี่ยวอ่ะดีกว่า
ได้ครับ
ไปยืนเยี่ยวลบหลู่ยืนเยี่ยวอ่ะไปตรงไหนฮะ
ได้ ตรงนี้นะครับคือสถานที่
อ๋อก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมที่พี่ต้อมมายืนเยี่ยวใช่ไหม
ผม ตรงนี้ครับ ใช่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ผม
ใช่ไหม
มายืนเยี่ยวแล้วก็ตรงนี้
แล้วยังไงต่อฮะ
ตรงสถานที่นี้คือเป็นสถานที่เสาบ้านจันทร์หล่นลงมาทับแม่
เฮ้ยยังเป็นหลุมอยู่เลยอ่ะ
หลุมนี้นะยังเป็นหลุมอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่หลุมนี้ตรงนี้คือแม่
ตัวนี้อ๋อที่แท่นนี่คือเขาปักอยู่ใช่ไหม
แต่คือว่าผมไม่รู้ว่า
แต่คือว่าหลุมนี้เลย
หลุมนี้แต่คือผมไม่รู้ว่าตอนที่ทับเนี่ยก่อนที่ทับไม่รู้ว่าเขาเอาออกไปหรือยังหรือว่าทับลงไปเลยใช่ครับ
พี่ต้อมจะบอกว่าร่างของแม่หรือลูก
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าเขาอะได้ดึงออกมาหรือเปล่า
ใช่แต่ตอน
หรือทับลงไปในหลุมนี้เลย
ใช่แต่ว่าตอนที่มูลนิธิเข้ามาเก็บศพผมได้ถามมูลนิธิว่า เอาออกไปกี่ศพมูลที่แจ้งว่าเอาออกไปศพเดียว
หุย
แต่คือผมไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นแม่หรือลูกแต่ตรงสถานที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นศพแม่ส่วนศพลูกอยู่ประมาณตรงนี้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 
โอ้โหซึ่งทับทีที่สองอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็
แล้วที่พี่ไปพูดอีกครั้งที่เห็น
ที่เห็น ที่เห็นเด็กหัวเราะก็อยู่ประมาณส่วนที่เห็นล่างที่เดินมาดูตรงนี้คือแต่ก่อนเป็นที่เก็บถังน้ำกับเครื่องปั๊มน้ำ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมที่บอกว่าปั๊มน้ำหล่นตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ปั๊มน้ำตรงนี้ใช่ครับส่วนที่เห็นเป็นเห็นร่างผู้หญิงผมปิดหน้ายืนอยู่ประมาณมุมนู้นเขา
แล้วร่างผู้หญิงที่เราเห็นคือยืนอยู่ตรงนี้
ใช่คือไม่รู้ว่ากึ่งยืนหรือกึ่งนั่งแต่ว่าอยู่ประมาณมุมนี้เลย
มุมนี้เลยเหรอ
ใช่
ที่เราเห็นนะ
ใช่แต่ก่อนตรงนี้มันไม่มีหญ้า
อุ้ย
แล้วก็
นี่นะถึงบอกว่านี่ถึงบอกว่าดูกำแพงนะว่า
ใช่
หมู่บ้านในแถวนี้คือขึ้นใหม่หมดเลยแต่ดูกำแพงตรงนี้นะคือสถานที่เนี้ยคือเขาไม่ทำแล้ว
เขาไม่ทำแล้ว
เอาง่ายๆคือเขาปิดตายไปแล้ว
คือว่าสร้างกำแพงมาแล้วแต่ทำไม่ได้
เพราะถึงขนาดว่าพี่ต้อมต้องลาออกจากงานเลยนะครับจากที่ท้าทายไป
แล้ว ก็มีจุดพีคอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้หลังจากที่ได้ยินเสียงเด็กตรงนี้เสียงเด็กหัวเราะเสร็จความที่เรายังไม่กลัว
ตรงนี้ ถ่าย เห็นเทียนเข้าป่ะ
เราก็เลยหยุดยืนตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง
ครับ
ตั้งสติแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ก้มลอดใต้บังขาไปดูว่ามัน
เฮ้ย ฮะ
ใช่ครับ
ลอดใต้หว่างขา
ก้มลอดใต้หว่างขา
ใช่ใช่ คือความเชื่อ
อย่างที่ความเชื่อใช่ไหมอย่าบอกนะคืออย่างนี้แล้วก็จะเห็นผีอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก้มไปก็เห็นผู้หญิงคนเดิมแต่ว่าลักษณะท่ายืนไม่ใช่เหมือนเดิมเป็นยืนแล้วก็ตอนนี้เห็นหน้าชัดเลยเป็นผู้หญิงสวยแล้วก็ผมยาวแล้วก็แลบลิ้นใส่ผมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่อาการไม่ค่อยดีแล้ว
เฮ้ยพี่ต้อม เฮ้ย
อืม
จากที่ท้าทาย
ใช่
พอโดนไปปุ๊บอาการเริ่มไม่ดีแล้วบอกกับตัวเองถูกปะ
ใช่ ใช่มันก็อาการเริ่มก็ไม่ไหวแล้วก็เลยเดินไปตั้งสติตรงนั้นตรงประตูประตูก็ปิด
ถูกไหม ตรงประตู
อืม
เอง ปิดเองรถสตาร์ทไม่ติด
จากที่เราเปิดประตูค้างไว้เราจะเดินออกไป
ใช่รถ ใช่
ทันใดนั้นประตูปิดเองปั้ง
ใช่ใช่แล้วรถก็สตาร์ทไม่ติด
เฮ้ย
แล้วประตูบานใหญ่มาก
ใช่หนักหนัก
โอ้ยก็เมื่อกี้คือเรา
หนักมาก
หนัก
ต้องมาช่วยกันยกนะ
ใช่ใช่
ใช่
เปิดข้างนึงอ่ะ
แล้วพอหลังจากที่ผมเข้ามาเสร็จนับถึงทุกวันนี้ไม่มีใครได้
ครับ เดี๋ยวพี่ต้อมอย่าเพิ่งส่องไปนะผมกลัวส่องไปแล้วผุบแบบนี้ผมไม่กล้าส่องไปที่อื่นเลยเรื่องไหมพอพี่เล่าเนี่ยผมลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย
แล้วก็ <laughs> พอผมเลือกไปปุ๊บผมหลังจากที่ผมเข้ามา
ครับ
คนล่าสุดหลังจากนั้นพอตะวันตกดินไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยถ้าเข้ามาต้องเข้ามาช่วง5
อืม
โมงตอนที่ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
ก่อน ที่ฟ้าจะมืด
ใช่
โพเพนี่คือว่าจบเลย
จบเลยไม่มีใครกล้าเข้ามาเลย
โอ้โห
โอ้ยงานอาจารย์เหม่ง
นี่คือเรื่องราวคร่าวๆของสถานที่แห่งนี้
ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะนี่
เรื่องราวที่เรายืนอยู่หน้าตรงนี้เลยพาแขกรับเชิญโอ๊ตคอไลน์มาจะเล่า
แล้วเมื่อกี้บอกผมได้ไหมไอเสียงที่ลั่นดังปั้งเนี่ยคือมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนถังกระสีลั่นเมื่อกี้พี่ต้อม
สังกะสีประตูสังกะสีประตู
พี่ประตูที่เราเปิดอ่ะผมก็คือมาทางนั้นเลยผมว่าเขาจำพี่ต้อมได้ไหม
ใช่
แต่ว่าตั้งแต่ ผ่านเหตุการณ์นี้ผมไม่เคยทำบุญนะผมก็ยังคิดว่าผมไม่กลัวนะจริงๆผมคิดว่าผมไม่กลัวถ้าถามว่าให้ผมเข้ามาย้อน
เดี๋ยว พี่ต้อมถามพวกผมก่อนนะ
ถามพวกผมก่อน
ถามพวกผมก่อนที่พี่จะลั่นมาเดี๋ยวก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องนั่งคุยเนี่ยนะโอ๊ตเริ่มแบบว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่
<laughs> เริ่มไม่ถามกู
มีอะไรคุยได้
ผมต้องขอบคุณพี่ต้อมมากเลยนะที่เป็นเกียรติ
ครับผม
ให้เป็นแขกรับเชิญ
ใช่
นะพิเศษของเราในวันนี้นะครับ
โอ้โหพิเศษมากคุณ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวผมให้พี่ต้อมไปพักผ่อนนะแล้วก็ทำงานของพี่ต้อมต่อนะโอเคครับ
ครับผม ได้ ครับผม
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับ
นี่นะฮะก็ได้สถานที่เรียบร้อยนะอาจารย์เหม่งเป็นไงฮะ คุณโอ๊ตเมื่อกี้ได้ฟังของที่พี่ต้อมเขาพาเดินแล้วก็เล่าเรื่องที่เขาเจอมาเป็นไงฮะ
น่ากลัวมาก
นะ
ขนลุก
อ่ะนี่นะอ่ะเรามาเข้าเรื่อง
คือว่าเราวิ่งไม่ทันแน่นอน
ใช่เรามาเข้าเรื่องของเรานะว่าที่บอกว่าโตมากับศาลเจ้า
โตมากับศาลเจ้าร่างทรง
เนี่ยอันนี้คือยังไงอันนี้คืออธิบายนิดนึง
แถวบ้านผมอยู่ข้างศาลเจ้า
อืม
อ๋อ
ศาลเจ้าร่างทรงอ่ะ
ร่างทรงที่เขา
ม้าทรงใช่ไหม
มาทรง
ใช่ไหมที่เขาแทง
ใช่
เนื้ออะไรแบบนี้ใช่ไหมที่เขาทำพิธีแบบนั้นป่ะ
ใช่ ใช่ลุยไฟอะไรพวกนี้
อ๋อ แล้ว คุณโอ๊ตไปเคยไปยุ่งเกี่ยวกับ
ตั้งแต่เด็ก
เรื่องพวกนี้ก็คืออยู่ตรงคุกคีมาตลอดแล้วที่คุณโอ๊ตบอกว่าเจอมากับตัวมันเกี่ยวกับเรื่องเล่าที่จะเล่ากับวันนี้ไหมเอาเรื่องที่มันเจอมากับตัวที่บอกว่าผมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
ไม่ใช่ เจอมาตัว
อืม
ในเรือนจำในเรือนจำ
อ๋อ
อ๋อเรื่องเกิดขึ้นในเรือนจำ
ในเรือนจำในเรือนจำ
ครับผม
คือว่าเราไม่เคยเราไม่เชื่อเราก็เด็กๆเราก็ท้าลองของอะไรไปทั่วแหละเราไม่เชื่อแต่พอวันนั้นน่ะคือไอ้มันคนนี้มันเป็นลูกน้องเรา
อืม
มันเป็นเขมรแล้วมันยามันขาดในเรือนจำอะเรือนจำในยามันขาดไม่มียาสูบมันก็ไม่มียาสูบมันก็เลยกินกระทิงแดงเนี่ยกินกระทิงแดงคลุกกระทิงแดงเป็นแพ็คๆเป็นแพ็คๆอะ
อืม
อืม
เราก็บอกเฮ้ยมึงกินอย่างเนี้ย
เพื่อลดความอยาก
ใช่บอกมึงกินแบบเนี้ยเดี๋ยวมึงก็ตายหรอกเราก็บอกมันแบบ
อืม
เป็นห่วงอะนะ
นี้นะ เป็นห่วงเพราะเรามันก็ลูกน้องเราเจอหลายปี
ครับ
ก็ขึ้นห้องวันนั้นก็ขึ้นห้องเหตุการณ์ก็ปกติแต่มีคนเจอตอนที่มันตายแล้วมีคนเจอนะแต่ผมมารู้ทีหลังมันนอนอ่ะมันขึ้นห้องปุ๊บเนี่ยปิดห้องปุ๊บมันก็เอาเปเนี่ยแขวนหน้าห้องเลยขวางประตูอ่ะ
เมื่อก่อน
เหมือนรังนก
สมัยก่อน
เหมือน
ใช่
ใช่
รังนกเหมือนรังนก
นกแขวนขวางประตูเพื่อมันจะดูเลดูอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเปยวนอะเอาง่ายๆเหมือนเปยวนที่ผูกเปนอนนะ
เปอยู่ดูเล สูบยาดูเลแต่ไม่มียาสูบ
ครับ
ก็ดูเลช่วงนั้นตอนตี 2ห้องข้างๆอ่ะ ก็เอาโทรศัพท์วางแต่โทรศัพท์เนี่ยกระเด้งออกไปข้างนอกตอนประมาณตี 2กว่ากระเด้งออกไปข้างนอกเลยโทรศัพท์ห้องสอง
โทรศัพท์วางห้องข้างๆเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงไหนฮะ
ห้องสองเนี่ย วางไว้ตรงแบบหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ย
หน้าห้อง
กระเด้งออกไปเลยเขามาเล่าให้ผมฟังตอนหลังนะ
คือไม่มีใครโดนหรือว่าอะไรเลยสัมผัสโทรศัพท์อันนี้แต่อยู่ดีกระเด้งออกไปอย่างแรง
ใช่ใช่ แล้วเขาบอกเวลาว่าประมาณตี 2
โอ้ย
แล้วห้องสามอ่ะเขาเห็นมันอ่ะกระตุกอ่ะช่วงเวลาเดียวกันคล้ายๆช่วงเวลาเหมือนเวลาไล่ๆกันอ่ะ
อ๋อ
แต่
คือคนที่กินกระทิงแดงใช่
กระตุกคือว่าเปกระตุก
ใช่คนที่กินชื่อพอลล่าเขมรถ้าคนที่รู้จักกับเราหรือเจอในเหตุการณ์เราจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่
ไหม กับเหตุการณ์ที่เราเล่าครั้งนี้
คือจะรู้กันเนี่ยจะรู้กันหมดในเรือนจำระยองนะ
อ่า
ครับ
ตอนเช้าก็ตื่นห้องปกติตื่นมาปกติตอนเช้าแต่ว่ามันไม่เก็บที่นอนมันไม่ตื่นไงเ
ครับ
เขาเก็บที่นอนกันแล้วเขาไม่ลุก
ขา ใช่ แล้วมันจะนับยอดแล้วเจ้าที่มาจะนับยอดแล้วคนในห้องก็แซวคนในห้องก็แซวเฮ้ย
อ่า
คือเขาก็นอนอยู่บนเปลอันนั้นนะ
เหี้ย ใช่นอนอยู่บนเปลที่เดิมเลยไม่กระดิกเลยคนในห้องก็แซวว่าเฮ้ยเหี้ยตายแล้วมั้งมึงไอ้ชิบหายเขาจะลงห้องกันแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
ตายห่าแล้วมั้งแซวปกติ
ครับ
แต่คนในห้องก็คือว่ามันสายมากแล้วก็เลยไปสะกิดแข็งแล้ว
คือเขาตายแล้ว
แข็งแล้ว กระตุกตอนตี 2กว่าคือมันเหมือนแบบหัวใจวายอ่ะ
อืม
แล้วโทรศัพท์ที่บอกว่าอยู่ดีก็เด้งออกมานี่คือตอนเวลาเดียวกัน
เวลาเดียวกัน ใช่
เวลาเดียวกันกับที่คนคนนี้ก็
คนที่ใช้ก็คือแม
อืม
แมวระยองแมวระยอง
วชลบุรีแมวเนี่ย คนชื่อแมว
อืมครับ
พอมันตายปุ๊บตอนเย็นนั้นอ่ะก็ขึ้นห้องปกติ
อืม
ผมก็อยู่บนห้อง
ซึ่งคุณโอรู้แล้วเขาเสียชีวิต
ก็คือรู้แล้ว
ก็คือเคลื่อนย้ายศพอะไรเรียบร้อยแล้ว
คือว่าเย็นนั้นแหละเย็นนั้นขึ้นห้องก็ปกติอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาผมก็ลั่นวาจาออกไปเลยเราก็แบบอยากลองอะนะ
ครับ อืม
ไอ้เหี้ยมีจริงป่ะวะ
ลองของแบบพี่ต้อม
ลอง
ใช่ใช่
อีกแล้ว
ของ
ใช่ใช่
เคสเดียวกันเลย
ใช่ผมบอกว่ามึงมีจริงป่ะวะกูอยากเจอมึงว่ะ
พูดอย่างนี้ออกไปเลย
เพื่อพูดออกมาเลยใช่แล้วถ้ามีจริงอะมึงมาหากูวันนี้ได้ไหมกูอยากเจอ
ลั่นเสียงออกไปเลยนะ
อือหือ
มึง อันนี้เรื่องจริงเลย แล้วผมเจอคืนนั้นเลยเจอคืนนั้นเลย
แล้วก็มาอย่างที่ท้าเลย
ท้าปุ๊บ
ผมไม่เคยเจอนะ
น
ขี่นลุกทั่วตัวเลย
ฮะขนลุกแล้วกล้องจริงนะ
ผม ไม่เคยเจอนะเรื่องเหตุการณ์นี้ก็คือปกติก็นอนแล้วช่วงนั้นเป็น
ตามเวลาก็นอน
ก็ถือว่าดึกแล้วล่ะมันประมาณตีอะไรผมไม่รู้
ครับ อืม
ผมก็นอนอยู่ในห้องเนี่ยผมจะนอนอยู่หน้าตรงข้ามบล็อกผมก็กางมุ้งคือกางมุ้
อืม
งนอนคือคนเดียว
อืม
กางมุ้งนอนเสร็จก็คือแง้มให้เอาลมพัดลมมาเป่าลมเข้ามาให้ลมมันกระแทกมาหาเรา
ครับอ๋อ แง้ไม่มีรูเพื่อเอาลมเข้ามา
แล้วเรา ใช่แล้วเราก็
ให้อากาศ
ให้เราสบาย
เปิดข้างบนหน่อยนึงให้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก
เข้า
ให้มันหมุนเวียน
ตอนนั้นเรารู้
ถ่ายเท
เราก็หลับเราหลับอยู่แหละ
ครับ
เหมือนแบบผมเห็นผมในฝันในเหมือนว่าในฝันน่ะ
กึ่งหลับกึ่งตื่น
ใช่มันเปิดมุ้งเข้ามาอย่างนี้ เราเห็นว่าเป็นมันเลยอ่ะพอลล่า
เป็นพอลล่าเลยเหรอหน้าตาคือเห็นชัดคือพอลล่าเลย
ใช่ ใช่ มันก็เปิดมุ้งเข้ามามันก็มาค่อมผมเลยนะค่อมผมเลยจับแขนผมสองข้างค่อมขาผมก็ดิ้นดิ้นดิ้น
อืม
แล้ว เราก็ดิ้นแบบสุดๆแล้วอ่ะผมก็สวดมนต์คือปกติท่อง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 
ครับ
สะบัดอยู่พักหนึ่งก็คือว่าหลุดออกมา เราก็เหมือนมันเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ระยะเวลานานไหมกว่าเราสะบัดที่จะหลุดออก
อืมเหมือนฝัน
ท่องมนต์อิติปิโสอะไรพวกนี้ก็ท่อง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 พักหนึ่ง
มา อืม
ผมไม่ได้เจอมันครั้งเดียวนะผ่านไปประมาณ 3-4 วันก็สมัยก่อนบนห้องมันจะเป็นปาเก้ผมก็ทำการรื้อปาเก้ทุกห้องเลยรื้อปาเก้ออก
ครับ
เพื่อที่จะปูกระเบื้องผมก็เลยปูห้องผมเนี่ยกับห้อง3เนี่ยก่อนห้อง3คือห้องที่มันตาย
ครับ
แล้วก็ห้อง6คือห้องผมรื้อเสร็จแล้วผมก็ขึ้นไปดูผมขึ้นไปคนเดียวไงบนตึก
อืมคือเป็นตอนที่เราขึ้นไปนี่เวลาคือเวลาประมาณกี่โมง
เราก็แบบเดินเล่นอะไรของเราอ่ะ บ่าย
บ่ายช่วงบ่ายเลยนะ
ช่วงบ่ายผมขึ้นตึกคนเดียวไม่มีใครตามมาเลยผมก็คือปกติผมปั่นจักรยานไปเสร็จปุ๊บผมก็จอดผมก็ขึ้นไปดูเพื่อที่จะให้ช่างอ่ะรีบทำอีก
ครับ
อ่า
วันหนึ่งอ่ะพอเก็บกระเบื้องเสร็จปุ๊บกวาดกวาดปุเก็บปาเก้เสร็จก็กวาดกวาดกวาดผมก็ขึ้นไปดูว่าเรียบร้อยแล้วห้องผมเรียบร้อยแล้ว
อืม
ห้อง 3เรียบร้อยแล้วผม
อ่า
ครับ
ขึ้นเข้าไปดูห้องผมก่อนดีกว่าเข้าเสร็จปุ๊บเรียบร้อยไม่มีอะไรปกติผมก็เดินออกมา
อ่า อืม
แล้วผมก็เดินเข้าไปในห้อง3แล้วก็เข้าไป
อืม ห้องที่เกิดเหตุ
ใช่ก
อืม็
เข้าไปในห้องผมก็ดูแต่ผมตอนที่ผมเดินเข้าไปอ่ะขนผมลุกแล้วผมรู้ว่าขนผมลุกแล้ว
ครับ
ผมเดินเข้าไปท้ายห้องผมเอะใจอยู่พักหนึ่งผมก็ไม่อยากจะเดินออกแต่มันก็กลัว
อืม
ผมเดินไปท้ายห้องปุ๊บเรียบร้อยผมก็เดินออกมาเนี่ยตอนที่ผมเดินออกมาเนี่ยคือผมเห็นแล้วว่ามันยืนอยู่หน้าห้องแต่ว่าไม่ได้ขวางประตูห้องนะอยู่ตรงโทรทัศน์อ่ะ
อยู่มุมอยู่ตรงมุมซ้ายของห้อง
ใช่ใช่
มันในที่นี้คือพอ
พอล
พอลล่า
ลล่าอีกแล้ว
ล่าอีกแล้ว
โอ้โห
คือผมเดินออกมาปุ๊บเนี่ยจ้ำลงเลยผมเดินผ่านมันเนี่ยปุ๊บเนี่ยผมรีบจ้ำลงเลยแล้วผมก็ไปบอกคนในแดนผมบอกคนในแดนทั้งสองครั้งที่ผมเจอ
ครับ
ผมก็เลยให้ ให้แฟนผมทำบุญความบุญไปให้คือใช่
กด น้ำไปให้
อ่า
หลังจากที่เราท้าไปแล้วเจอกับเหตุการณ์ครั้งแรกคือโดนเขาค่อม
ใช่ สองครั้ง ใช่
เหมือนอำลักษณะอำ
ใช่อำ
ใช่
แล้วเราหลุดมาแล้วเรามาเจอห่างคือระยะเวลาห่างไหมที่เรามาเจอครั้งที่สอง
ประมาณ3 วัน 4วัน
โอ้โหวันที่สาม
คือเร็วๆ
โอ้ย
พอดี
เรานั้นน่ะ
โอ้โหผมขนลุกเลย
วันที่สามพอดีเลย
นี่เรื่องจริงเลยผมก็เลยให้แฟนผมทำบุญสังฆทานไปให้เหมือนมันมาขอส่วนบุญเราแหละลูกน้องเราไหมเราก็ไม่เคยเจออีกเลย
แล้วก็หายไปเลยหลังจากทำบุญเสร็จ
เนี่ยนะ
ใช่ไม่เคยเจออีกเลย
โอ้
เหมือนเขามาขอบุญนะแล้วได้บุญปุ๊บเขาก็ไปไม่มารบกวนอะไร
คือรู้เลยอ่ะเข้าไปคือจังหวะคือขนลุกปุ๊บนี่คือเป็นสัญญาณเหมือนเขามาปุ๊บแล้วก็
แล้ว
สุดท้ายให้เห็นจริงๆ
เพื่อนไอ้ติ๊กอ่ะก็เฮี้ยนเหมือนกัน
โอ้โหติ๊กนี่
ไอ้ติ๊กก็เฮี้ยนเหมือนกัน
อันนี้คือตอนแรกคือเรื่องราวพอลล่านี่คือว่าให้เรานี่เชื่อ 100% เลย
ใช่ใช่
ว่าสิ่งพวกนี้มันมีจริง
ใช่
นั่นแหละ
แต่ผมไม่เคยเจอแผลไอ้ติ๊ก
ทีนี้ โอ้โหนี่นะเรื่องราวของอาจารย์โอ๊ตได้นะ
ได้เป็นเรื่อง
พอลล่า
ในเรือนจำด้วยแล้วแบบ
และในเรือนจำด้วย
อยู่ในเรือนจำเนี่ยวิญญาณเนี่ยไม่ไปไหนแน่นอน
คือเอาง่ายๆเลยผมขนลุกตั้งแต่โดนค่อม
ครับผม
ลักษณะการตายแบบอยู่ดีตายไป
ก็ตายแบบ
นี่ลักษณะเขาเรียกว่าตายแบบนี้คือ
ตายโหงอยู่แล้วเพราะว่าตายไม่ใช่ธรรมดาใช่
ตายโหงถูกไหม ใช่ไหม ใช่
ใจวาย
โอ้โหนี่นะคือเรื่องอาจารย์โอ๊ต
นี่ และนี่คือเรื่องเล่าของ
แต่ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าบรรยากาศเนี่ยมันได้ แล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนอย่างที่ทุกคนอยากจะรู้แหละว่าอยากจะได้สักเรื่องหนึ่ง
พูดถึงเลยนะในเรือนจำเลยนะ
อ่ะฮะ
ผมนี่เจอแบบจังๆเลย
อาจารย์เหม่งมีเหรอ
มีเจอกับตัวเองเลยสองลูกตาเลยไม่ใช่สองลูกตาสี่ลูกตา พอเจอด้วยกันสองคนพร้อมกันเลยเวลาเดียวกันเลย
เป็นไงฮะ คืออาจารย์เหม่งจะบอกว่าก็เจอกับตัวเองเลยเป็นยังไงฮะ
ครับผม เหตุการณ์เนี่ยมันมาต่อเนื่องเลย
ครับ
กับเหตุ เสียงอะไรวะ โอ้ย
อาจารย์
เหตุการณ์เนี่ยมันมาต่อเนื่องเลยเดี๋ยวผมเท้าความก่อนเลย อันดับแรกเลยเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยขึ้นไปขังซอยห้อง141ตอนนั้นน่ะผมอยู่ห้อง147 1 2 3 4 5 6 7ผมอยู่
ครับ 6ห้องระยะห่าง
6 ห้องระยะห่างแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาอ่ะไม่ได้ทำถูกปักปั๊มให้ขึ้นมาบนซอย
ฮะ
ในตอนนั้นแค่เรื่องยาแก้ไอเองในเรือนจำและเขาเนี่ยคนคนนี้เขาเป็นซามูไรด้วยผมไม่ขอเอ่ยชื่อให้ได้ยินเลยดีกว่ามาด
มาด
ครับผม
นะฮะ
คนในคลองเปรมไม่มีใครไม่รู้จักเรื่องนี้
ครับ
เรือนจำกลางคลองเปรมแดน5เขาเนี่ยคิดมากเขามีแม่เขาอยู่คนเดียวเขาคิดมากแล้วทีเนี้ยเขาอยู่บนซอย
ครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมบอกเลยเป็น2เรื่องที่แบบว่ามันหลอนเหลือเกินนะเอาเป็นว่าผมรู้สึกไม่ดี
น่าอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ครับ
ใช่ไหม
น่าจะอยู่ไม่ได้
รู้สึกไม่ดีอย่างคือตอนนี้คือผมบอกให้เลยว่าเมียของ
ผมเองครับ
เหม่งปากดำคือเหมือนเห็นอะไรบางอย่างนะ
คือว่าเห็นแล้วแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เหมือนเห็นอะไรบางอย่างนะเดี๋ยวผมขอจบ
ร้องไห้ด้วย
EP แค่นี้ก่อนนะสำหรับอย่าลืมนะผมเรื่องเล่าของอาจารย์โอ๊ตนะจากกี่กะโหลกเม้นมาใต้ล่างให้ผมหน่อยนะให้ระดับหน่อย
ครับผม
EP นี้ผมอาจารย์เหม่งแล้วก็อาจารย์โอ๊ตขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ หนูหลับตาหนู
เฮ้ยเฮ้ยมาดูงี้หน่อยส่องไฟฉายดูงี้หน่อยดิ
ใช่ไม่เอา
แล้วร้องไห้ทำไมหนูเมื่อกี้ฮะ
มันวีดเข้าหูเลย
วีเข้าหูเลยเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวค่อยพูดไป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 
ไปเดี๋ยวไป ไปด้วยไปด้วยโอ๊ย
ไปไปไป
ใจเย็นๆไม่มีอะไร